อ่ะหลังนี่เป็นได้ สวดบ่ เอาเอาเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาปลาบูอีกแล้วบ่พ่อเต้ย
อุ้ย อุ้ยมันขาดขนาด คือเงียบ
ขาดได้คือจังสอบเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
จักโตพ่อเต้ย
สามสาม
สามโตบานนี่อ้าย
เดี๋ยวกุ๊กแบบนึง
เอียง
อุ้ย
เอาเอา
อุ้ย สองสองไม่เตยสองหลังนี่สอง
สองบ่เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยเอา
ฮะ
กุ้งกุ้งบ่ผ่านกับปลาผ่าน
กุ้งบ่พา
เอออ่ะผ่าน
ปลาพานอยู่ครับผม อืม อืม
ตัวใหญ่ๆ พุ่นนะ อุ
โอ้ยเต้นอ้อกกับปะนั่น
ยเต้นออกอีกแล้ว เพิ่นตัวใหญ่แข็งแรงเต้นออก
อืม
ดงเด้งดงเด้งเลย
เฮ้ยเต้นออกกับปะนั่น
เอ้านั่นเอาอีกแล้ว
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกผ้าลุงหวยลุงหองคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ ผ้ามาใส่ตุ่มมุ้งคือเก่าครับมาลุ่นปลา บูลุ่นกุ้งแล้วครับผม พอได้ไปแก่ไปขายแน่มื้อละเล็กก็น้อยครับผมพอได้ใช้ได้สวยไปครับ ไปลุ่นครับพ่อเตยมึงครับผม
ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็วันที่สี่ มีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องหากินหาอยากน้ำทงไฮ่ทงนาอีกคือเก่าเนาะ กะมาใส่มุงกุ้งคือเก่าล่ะพี่น้องจักสิถืกหรือบ่ถืกกะมาลุ้นมาส้มเบิงล่ะพี่น้องมาแต่เช้าๆเด้อพี่น้องมื้อนี้มายามแต่เช้าๆสิโศกสิมานบ่ก็มาลุ้นมาส้มมาส้มน้ำกันพี่น้อง กะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องขอบคุณทุกหม่องบอนภูมิใจดีใจและพี่น้องที่เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาใส่เนาะ มาแนะนำ กับช่องนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะไปลุ้นไปส้มกันพี่น้องมื้อนี้ว่าสิโศกสิมานบ่ไปกันเลยจ้า หลังแหลกแหกมานพี่น้อง
พาเล่นน้ำแต่เช้าคือเก่าครับผม
ไข่อยู่บ่หนาวบ่เย็นเนาะ
นี่ มีหยังบ่
ยังเสาแห้งเด้อพี่น้อง
จะเจียดจะเจียดอยู่แม่เตย
กุ้งบ่
อุ้ยกุ้งเว้ย
กุ้งสวดบ่
โอ้คือคือก็ว่านเว้ย
บ่อ้าว แต่ว่ายังบ่ทันแจ้งแห้งเด้อพี่น้อง ก็เลยแนมบ่ทันเห็น
ถือคือก็ว่านถือคือก็ว่าน
เอาขึ้นมาโซ่เบิ่ง้อ้าว
โอ เป็นขาวๆเลย เออ คือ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 
มามื้อนี้มื้อนี้กุ้งเข้าหลังแรกแหกมาน
คือคือเว้ย โอ้ กุ้งขาวครับผม้
โอ มันมันละ อ้าวหลังเหล็กผ่านไปพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆหวยนี่
แม่น
หมู่บ้านนี่ก็มานปลาบูคักเลยพี่น้องเอ้ยตาสะออน
ว่าในสิบแปดตัว
มีแต่ตัวงามๆอ้าวพอเตยก็
ไทโน่เจยากแห้งครับผม
บ่เห็นหงบาดนี่ บ่
เจยากครับผมพอเจงแห้ง
<laughs> พอเตยก็บ่เห็นหงบาดนี่
เอ้ย
ใส่เวลา
โอ้โหงามเนี่ย
นี่ตะกุ้งอ่อยต่อยเลย
แม่น จักสีคืออยู่ครับผม
อืม
หอยหอยนี่ครับผม
หอยสองหน่วย
ถือก็เขาอือก็ว่านอยู่หลังแหลกครับผม
มันมานกุ้งตัวใหญ่ๆงามๆอ่ะหลังนี่เป็นได้ สวดบ่ เอาเอาเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาปลาบูอีกแล้วบ่พ่อเต้ย
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยตัวหนึ่ง
เออ
<laughs> เอาเอา
ปลาบูอีกแล้วปลาบูอีกแล้ว
มานแล้วมานแล้ว ปลาบูอีกแล้ว เออ
เออ
เอา เป็นดงดงดงเลยป้าด
เครื่องกุ้ง
ตัวใหญ่ๆงามๆเลยบาดนี่ ตัวแรกแหกมันอีกแล้วปลาบู
ตัวแรกครับผม ตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่เนาะ
เอ็น
อ้าว มันมันแล้วพี่น้องปลาบู เอาเบิ้งหลังนี่คือบ่
ติงบ่ เฮ้ยคือติงมุ่งยึก
เอา เอ้ยจุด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 
จักโต
อือ <laughs> เอาอีกแล้วปลาบูพ่อเต้ย
อุ้ย
ปลาบูบ่
สองสองสอง
สองสองคนนะ <laughs> เอาอีกแล้วพี่น้อง
สองหรือสามผู้นี่
อู้อ่อนโตนเลยบัดนี้ปาด
โอ้ยพูด
ปาด
เออนี่รู้แล้วครับผม
เอาขึ้นมา สองบ่ เออ
สองสอง
สอง โอ้ เอาปลาบูเข่าอีกแล้วพี่น้อง ปาด
เฮ้ย ปลาบูครับผม
<laughs> ปลาบูปลาบู สองตัว ตัวใหญ่ๆงามๆ เอฟ ซี เพิ่นก็สั่งอีกพี่น้อง ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นอุดหนุน
แม่น โลละร้อยเศร้าครับผมพอเตะขายพอเพียงหรอกครับผม
พอเตยก็แก่ยากยาก
ผูกเนียน เออ เออ สองตัวใหญ่ๆ
เออสามแล้วพี่น้องมาแล้ว
อ่ามาละสามแล้วครับมือนี้
เป็นยังไง หลังนี่ผ่านบ่เครื่องคือขนาดได้พี่น้องคำแอวยกอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอ้า เอ้า
เฮ้ย
เอามีรุ่นตัวนี้มีรุ่นปลาบู
สองเฮ้ยสอง
สองบ่โอ้ว่าแต่ตัวเดียว
สองสอง
ว่าแต่ตัวเดียวเอามันมานละบาน
สองครับผม
อ้าวมานสองละตัวนี้บาน
เออ
อีกสองแล้วมีรุ่นแล้ว
มีรุ่นครับผม
คำแอวยืนปุ้ยแกกทาขนาด
เออทาอันผู้ มาทายให้ล่ะพี่น้องเอ้ย ชั่วสิย่างหอด
มันอยู่กลางน้ำเนาะไผสิไปอยู่ไก่น้ำ
โอ้ครับผมอ้าวหาแล้วครับผม
อ้าวมันมานเลย ฮะ ปลาบู
ปลาบูหาแล้ว มันหมานแล้วครับผม
เอาเบิงเบิงเบิงล้างนี่ สิมีให้ลุ่นบ่ ลุ่นกุ้งหรือลุ่นปลาบู
โอ้หลังอันนี้ขาดขนาด คือเงียบ
ขาดได้คือจังสอบเอ้าเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> จักโตพอเตย
สามสาม
สามโตบานนี่อ้าย
โอ้ยแต่ตัวใหญ่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับปลาบูครับผม
<laughs> อู
โอ้โตดเลย
้ คักแห้งคักแห้ง
สามตัวครับผม
สามตัวตัวนี้ ตัวใหญ่ๆเลย เอาอีกแล้วจักโตแล้ว
ได้แปดแล้ว
แปดตัวละอ้าเบิ้งสีสูมือว่านนี่บ่
ว่านได้สิบแปดครับ
สิบแปด
เฮ้ย
สามตัว
รู้ขี้ดีเลย
พาด <laughs> มีแต่ปลาบู มันมานเลยมือนี่ ข้างหลังนี่ บ่ใส่น้ำเลิกก็บ่ได้
มีหยังบ่ คือบ่ตีง ฮึ อย่าคือกุดบัดนึง
เอียง
อุ้ย
เอาเอา
อุ้ย สองสองไม่ใช่สองหลังนี่สอง
<laughs> สองบ่เอามานอีกแล้วมานอีกแล้ว <laughs> อุ้ยเอา
ฮะ
กุ้งกุ้งบ่ผ่านกับปลาผ่าน
กุ้งบ่พาน
เอออ่ะผ่าน
ปลาพานอยู่ครับผม โอ้ย
กุ้งบ่ปานใดเนาะพอเตยมื้อนี้
แม่น
โอ้ยสองสองบางหันกะสามเอา สิบแม่นบ่นี่
สิบแล้ว
สิบแล้วเอาเบิ่งสิสู่เมื่อวานบ่ สิบตัวแล้วปลาบูพี่น้องบาดมันจะโตงามๆเลย
เฮ้ยเอาถ่าย
เอามาลุ้นปลาบูน้ำกันพี่น้อง
ใช่แล้วคือบ่อครับผม
โอ้ยน้องพอเตยก็ได้
นั่นข่าหยังล่ะ
ก็เมื่อยน้ำบุ <laughs> เอาปลาออกบ่เป็นละบาดนี้พี่น้อง
โอ้ เอา
โอ้ยเขาใน
ไปจังไหนล่ะบาน
จะอีหยังลงนอพอเตยก็ได้โอ้ย เดี๋ยวก็ลงน้ำเดี๋ยวก็ลงน้ำ
ใส่ละตัวขึ้นมา
ลงแล้วผุนอยู่ขี้ดินผุนพ่อเตยเอ้ย
เอ้ย
ถึงแม่นเพิ่นคักเนาะพี่น้องโอ้ย งามเฮียงพี่น้องเอ้ยพุ่นนะเตาสะออนคักทั้งนี้พ่อเตย มันสิคือบ่ล่ะ
มีหยังบ่ คือเงียบเงียบ อุ้ยเต้นแน่เด้อแม่เต้ย
เอา กุ้งสวดเลยตัวนี้บาดนี้เอาหลังนี่มาถือกเนาะปาดกุ้งบาดนี้
หมานหมานครับผม
กุ้งกุ้ง อู
กุ้งกุ้งครับผม้
สุดยอดเลย ปาดกุ้ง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 
ปาด กุ้งครับผมกุ้งกุ้ง
มานมานพุ่นนะ อุ้ย
อ่าขันถือจังสีกระไข่อยู่ครับผม
เมียน
ขอให้แน่ครับ
หอยกะ อันนี้เก็บออกไปนำ มีเสียงอันนี้เนี่ยเด้อเพราะว่าอยู่ไกลหมู่บ้านพ่อใหญ่บ้านเพิ่นประกาศพี่น้อง
แม่น
<laughs> อยู่ไกลบ้านไกลเมือง
โอ้ย
เฮ้ ย
ตัวงามเฮ้
อู้ตัวงาม ตัวใหญ่ตัวงาม
เออตัวงามเฮ้
พุ่นนะปาด ก้อยเต้นพี่น้อง
โอ้ผลเต้นออกกับปนัดอ้าวจับมาใส่ในไม่เตย
ก้อยเต้นสดๆแซ่บๆพี่น้อง มันๆแล้วมื้อนี้ หลังนี่เป็นได้พี่น้องเอ้ย
ลงมาสั้นๆครับผม
อยู่ไก่ห้างแตนนี่ เสียวเสียวเนี่ย
มีหยังบ่
คือบ่ละพอเตยเอาเอาเอา
เฮ้ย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 
มองเก้าพี่น้องมองเก้า
มองถือว่านครับผมนี่
มองถือเมื่อวานยังมีปลาบู
ปลาบูครับผม
<laughs> เอามันมัน เอาปลาบูกับกุ้งแล้วพี่น้อง
ไปน้ำกันครับผม
อู้ มานอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ คือแล้วตัวที่สิบเอ็ดเนาะ
แม่น
อ่ะเบิ้งมันดุนเบิ้งหลังนี่หมู่บ้านถือกบ่
ว่านหลังนี่สิสองตัว
ถือกสองตูเพิ่นวะ
สิบสอง
มื้อนี้สิพานบ่
วันนี้มีหยังบ่ครับผม
เขาคือเก่าบ่
เฮ้ยกุ้งที่เข่าบาน
แต่ แต่ว่าสวดกุ้งเนาะ
กุ้งกุ้งกุ้งอู้จะขาวๆเลย
อ้าว อ้าวหลังนี่ก็ ยังถือว่าผ่านอยู่พี่น้องนี่
นี่
กุ้งกุ้ง
ผ่านครับผม
มีแต่งามๆเลยบาด
สวดโดด
ตัวใหญ่ๆงามๆพอดีก้อยเต้น เอาเบิ้งหลังนี่
คือปีนทองละงาง
ตุ่มควมบ่ มันปลาดินมันควมบ่
มีหยังบ่
ออกเบิดแล้วบ่พ่อเตย กุ้งบ่
โอ้ยกระย้อนปีนทองครับผมงู
โอ้ยงูงู
กุ้งกระถือครับผม งูพุ่น
ถืองูพุ่นน่ะบ้าดตัวบักใหญ่หนึ่ง
กระย้อนเพิ่นปีนทองลางงางครับผมตาย้
โอ ย งูตาย
เหยียดคิงนิ่งเลยครับผม
พูนอ๋อ
เขาไปกินกุ้งพ่อเต้ย้
โอ จึงเป็นคักเป็นแน่เนาะงูก็ได้ เบิงเบิงหลังนี่
หยังบ่ เฮ้ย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 
อู้อู้เอ้าปลาบูมีอีกรุ่นอีก
ปลาบูครับผมปลาบูครับผม
ปลาบูอ้าวตัวนี้ปลาบูมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
ปลาบูก็ปลากระแยงตัวหนึ่ง
บ่อ้าว <laughs> ปลากระแยงกับเขามาตัวหนึ่ง เออถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง สิเอามาไข่เทื่อเดียวเด้อพี่น้องมาเนี่ย พอเตยเพิ่นสิยาม เอาขึ้นมาไข่เทื่อเดียว สวดบ่ สวดกุ้งเนาะอ้าวมีแน่
โอ้ยกุ้งมีแน่เว้ยกุ้ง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 
มันมัน เอาเบิ้งหลังนี่สิสวดบ่ ยังอีกจักหลังพอเตย
ยังอีกหกเจ็ดหลัง
อ้าว กุ้งอ้าวมีกุ้งแต่ว่าบ่มีปลา
มีกุ้งมีกุ้ง บ่มีปลา
อ้าวเอามาไข่ใส่กันบัดนี้ให้พ่อเตยไข่ใส่ สามสี่หลัง
หลังละเล็กละน้อยครับ
กุ้งเนาะ
แมน
มื้อนี้บ่ผ่านคือหวานเนาะกุ้งก็ได้
แมนปลากะกำลังได้สิบเอ็ดตัวครับผม
ปลาได้สิบเอ็ดโตก็สิสู้เมื่อวานอีกบ่ได้
แม่นใส่จุดเก่าครับเบิดบ่
แม่น ไม้เก่า มื้อแลง สิเปลี่ยนยับขึ้นต่อไปอีกเนาะพอเตยลองลองเบิ่งอีก
แมน
อีกสองหลังอื้อตัวใหญ่งามแฮงกุ้ง ตัวนี้มีปลาบู
ปลาบูปลากระแยงครับผม
ปลากระแยง อีกจักหลังก็ใช้พ่อเตยยามมาแล้วก็มาไขใส่เด้อพี่น้อง ตุ่มก็ขาดหลายกุ้ง ออกหลายออกได้หลาย สิได้เย็บบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เพราะว่าขาดหลายแห้งกระปูเป็นเหตุ พูดเต้นแซวเลย
ออกแซวเลย โอ้โอ้ขาออกย่อยๆ
กระปู <laughs> ก็แนมเบิ่งกับอันนี้อยู่เด้อเมื่อวานนี่
กระปูเลนครับผม มาแล้วครับผม หลายเติมเครื่องสิเครื่องติ๊กแล้วครับผม
อ่ะคือมาหลายเติมสิเครื่องกระติกเลยล่ะ มันมานอีกคือเก่าก็เบิ่งหลังนี่
มีหยังบ่ครับผม อู้กุ้งมีแน่เว้ย
บ่ กุ้งเว้ย กุ้งเขาพี่น้องกุ้งเขา
กุ้งครับผม
เอาเบิ่งหลังนี่
จนเพียงเอวเด้อบาน
ใส่น้ำเลิกขนาดเลย
มีหยังบ่ครับผม โอ้หอยมีแต่หน่วยใหญ่เลย
หอยจูบหอยจูบหลาย ตัวนี้ก็กุ้งอีกอ้าว
โอ้กุ้งกุ้ง
มันมานเดี๋ยวจังถอกใส่กัน จังมาถอกพร้อมกันไหมฟังสั้นเด้อพี่น้องบ่ได้ไปนำพอเตย ให้พอเตยไปยามทางนั้นก่อน
เดี๋ยวผมไปเบื้องหลังผมก่อน
เอาให้พอเตยไขบัดนี้อู้หลังนี่ถือเนาะ
อืมจริงๆถือจะสิว
หลัง
กุ้งคาครับผม
ได้หลายถือว่าหมานได้หลังนี่
นี่
กุ้งพี่น้อง ผุดนะปาด
สุดยอดครับ
งามงามตัวใหญ่คักสะออนโตเพิ่นเนาะ
นี่ดี แม่น
ตัวใหญ่ตัวงามแฮง ปลากระสูเมื่อวานบ่ได้ สิบเอ็ดโตเมื่อวานโอ้เมื่อวานนี่สิบแปดเนาะ
แม่น
มื้อนี้ได้สิบเอ็ด สั้นลงพุ่น หลังนี่บ่ปานใด แต่ว่ากระโตเพิ่นนี่เบ้ย
มีล้างถือล้างบ่ถือแล้วพี่น้องธรรมดา
หากินยากหนาแรงพี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ตกจักเทื่อ จักจั่นก็กำลังได้ยินฮ้อง ทั้งบ้านแม่เตยฝนบ่ตก
นั่นมันถือแม่อยู่
อืม ตัวใหญ่คักเลยกุ้งก็ได้ นะติ่นออกน้ำพร้อม ตัวใหญ่ ถือว่าผ่านอยู่เด้อพี่น้องนี่
กุ้งอาจจะผ่านอยู่ประจัก
นะ
มื้อนี้กุ้งถึกแน่ได้เบิ่งในกระติกพ่อพ่อว่านอยู่พี่น้องแต่ว่าปลาหน่อย
แม่น
แสดงว่ากุ้งต้องหลาย
กุ้งก็หลายเติบนี่เต้นอีกแล้ว มาได้บัดสุดท้ายที่แรกบ่ปานใดกุ้ง
อ๋อ
บัดสุดท้ายมีมาแน่
โอ้ โหตัวเพิ่นครับผมแต่สะอ่อนเนี่ย
หอยจูบก็ขนาดเลย หน่วยใหญ่ๆ อ่อม คือสิแซ่บ แกงใส่ผักขี้เหล็กก็เบิดเท่านั้นได้หอยจูบ เบิ่งเบิ่งขนาดใส่เกือบบูดอ้า
ตี ใส่เกลือปุ๊บครับผม
ย ปิงหน่อยปิงหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยจึงว่าแม่เตยว่าอยากลงแล้วพี่น้อง มาไม้ ทึ่งๆใส่มายับมาทึ่งๆอีก มาหลุ่นเบิง
มีหยังบ่
ใส่ต่อจากกันมา
กุ้งเฮ้ย
กุ้งบ่พอเตยอ้าวกุ้งสวดอีกคือเก่า เพิ่นมาใส่ในนี่สี่หลังพี่น้อง
หยังบ่ สวดบ่ สวดสวดสวดอู้สวดสวดเฮ้ย
กุ้งบ่พอเตยอู้ขึ้นมานี่กุ้งเนอบานนี้เนอ
กุ้งบานนี่
ปาด
มืออื่นมือแรงสิได้ใช้ขึ้นเทิงนะครับพันแนวนี่
แมนแมนแมนขึ้นมานี่มีกุ้งบ่โอ้ยถือว่าผ่านได้พอเตยนั่นสองหลังอุ่นโตนเลย
โอ้ยพูด สองหลังนี่ผ่านแล้วครับผม ยังอยู่สองหลังครับ
ฮะ อ่า
เอาขึ้นมาลองมึงสี่หลังถือว่าคู่หลังอะไรนี่
อ่า เบิ่งเบิ่งมันมานเลย เตยลงสนหาหมุ่งบ่เห็น
ใช่เลยครับผม
ใส่เลือกแห้ง
ถึงมั้ย
เอาเบิ่งมีหยังสวดบ่
โอ้ยกุ้งกุ้ง้กุ้งบานนี่
อู ขึ้นมาเทิงนี่กุ้งเนาะพอเตยเนาะ
โอ้ยมาแรงสิได้ใช้เทิงแล้วไปย่างห้ลังที่ตายเดี๋ยวก็พยายามหลังก่อน
โอ เข้าท่าเข้าท่าเอายังอีกหลังหนึง
โอ้เขาท่าแล้วกุ้งบาน
กุ้งเพิ่นว่ากุ้งทั้งนี้บาทอ้าวมือแรงก็ใส่ต่อมา
ที่หลังนี่ถือกุ้งโอ้ถือกุ้งดีแฮะ
แมนแมนมือแรงใส่ต่อขึ้นมาพี่พอเตยเฮา
เออ
ยับขึ้นมาไหม
แรงพอเตยสิใช้เทิงนะพูดโอ้ถือเว้ย
แมนโอ้เข้าท่าเข้าท่า
มันถือแน่ ที่หลังสุดท้ายครับผม
ใน สี่หลังสุดท้าย
ถือดี
กุ้งเนาะพ่อเตย
แน่น
บ่ได้ลุ่นปลาบูก็มีกุ้งเด้อบาน
โอ้ย
ขึ้นมา
กุ้งครับผม
อุ้ยตัวใหญ่ๆงามๆเลย ตัวงามคักเลยกุ้ง ตัวใหญ่ดี หอยจูบหน่วยใหญ่ๆเลยอู้หนาเต็มแฮง ลงน้ำคือเก่าอุ้ยหลังนี่ก็ได้
ครับผม สี่หลังสุดท้ายถือดี หนึ่ง
จวกเลย ตัวใหญ่ๆเลย
แม่น
อ้าวมืออื่นใส่ต่อขึ้นมาทางนี้บาดนี้ มาทดสอบเบิ่ง
เอาขึ้นมาลองมึงสี่หลังครับผม
แม่น
ถือดี
ถือว่าผ่านเนาะกุ้งเนาะ
แม่น
อุ้ยตัวใหญ่แน่เต้นออกอีกแล้วพ่อเตย
เออหลัง
หลังนี่ถือไล่ขนาด
เอาท่าให้ครับผม
ปาด สุดยอดเลย
ถือถือโอเคเลย
เอ้ย
อืม
<laughs>
อืม
ตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะ อุ
นี่เต้นอ้อกกับปะนั่น
ยเต้นออกอีกแล้ว เพิ่นตัวใหญ่แข็งแรงเต้นออก
อื
<laughs> ดงเดงดงเดงเลย
ม เฮ้ยเต้นออกกับปะนั่น
เอ้านั่นเอาอีกแล้ว <laughs> ไปเห็นแล้วในอันป่าใหม่
ใช่ล่ะ
เพิ่นตัวใหญ่แห้งอุ้ยมื้อนี้มานกุ้ง บ่หนีเก่าเด้อพี่น้องบานมามานกุ้งบาดสุดท้ายบาด <laughs> ว่าแม่นสิซ้ำเมื่อวานเนาะมื้อนี้ผ่านแห้งกุ้ง
เออกุ้ง แม่ กุ้งพานครับผมมือนี่ว่านปลาบูพาน ปลาบูกับพานนี่เก่าแล้วครับได้สิบเอ็ดตัว
<laughs> สิบเอ็ดตัวอ้าวปลาบูอยู่ทางล่าง
สุดยอดครับผม
มาได้กุ้งอยู่ เทิงๆเนาะอู้
นี่
ผ่านผ่านผ่าน
แรงพอเตยจะใส่ขึ้นเทิงครับผม
สุดยอดเลย
หลุ่นมันก็พอเตยมันเรียบอื่นครับผม
สุดยอดสุดยอด พี่น้องก็สรุปคลิป ในวันที่สี่มีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกกับพาพี่พาน้องหากินหาอยากอีกคือเก่าในมือนี้เนาะมาใส่หมงกุ้งพี่น้องมาใส่หมงกุ้ง ยามกำลังแล้วพ่อเต้ยเอามุงใส่เนอกก็สรุปคลิปเลย
อืม
มื้อนี้มานพี่น้องมานกุ้ง
หมานกุ้งมือนี่
กุ้งก็ได้หลายขนาดปลาบูก็ได้หลายปลาบูสิบเอ็ดโตเนาะพ่อเต้ย
แม่น
ปลาบูอยู่ทางใต้เด้อพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ากุ้งอยู่ทางเทิง อันบ่อยากเอาเพิ่นขึ้นมาเมื่อวานนี่เต็งกุ้งตายพี่น้อง <laughs> ก็เลย เอาตามอันนี้เลยเนาะพ่อเต้ย
แม่น
ตามที่เฮาเอาใส่เลยตามคลิปเลยพี่น้องปลาบูก็บ่ได้เอาขึ้นมาเทิง ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเด้อพี่น้องขอบคุณทุกหมองบอลทุกๆคอมเมนต์สำหรับมื้อนี้พาหากินหาอยากกับมันคือเก่าก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม